นี่นะคะ คลิปนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แคระอินโดแล้วก็หมอนทองแคระนะคะ มูซังคิงแคระแดงอินโดแคระเรามีของทุเรียนประเทศอินโดนีเซียนะคะ มีสี่สายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ร้านเกษตรยุคใหม่ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแคระอินโด หมอนทองแคระมูซังคิงแคระนะคะอ่าหรือว่าแดงอินโดแคระนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ หรือว่าลูกค้าที่สนใจมารับหน้าร้านก็แวะเข้าไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ ต้นพันธุ์ลักษณะตามที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดไซส์ถุงเบอร์สิบต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะลำต้นอวบโคนต้นอ้วนนะคะ ต้นพันธุ์เสียบยอดพร้อมปลูกนะคะ ต้นพันธุ์ของเรานี่รอยเสียบนะคะ อันนี้เป็นรอยเสียบรอยเสียบอ่ารอยเสียบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์ถุงแล้วก็ลำต้นนะคะลำต้นก็แข็งแรงอย่างที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยทุกต้นนะคะ ต้นไม้เลี้ยงแดดนะคะเลี้ยงแดดทั้งหมดเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดเขาจะทนต่อสภาพอากาศนะคะ ทนต่อเชื้อโรคด้วย ปลูกง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดวันนี้นะคะอ่าต้นละสองร้อยห้าสิบบาท ไซส์เก้าสิบถึงหนึ่งเมตรนะคะ ไซส์เก้าสิบถึงหนึ่งเมตรเลยต้นพันธุ์นะคะ ไซส์ที่ให้ดูอยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ลักษณะของเขานะคะนี่ให้ดูลักษณะ ให้ดูใบให้ดูทุกอย่างไปหลายคลิปแล้วนะคะ เราลงไปประมาณสักห้าสิบคลิปเกือบจะได้แล้ว ถ้าเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ลงต้นพันธุ์ให้ลูกค้าดูลักษณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าลำต้นนะคะ แล้วก็ใบยอดอะไรก็คือลองให้ดูแจ้งรายละเอียดไปหมดแล้วนะคะ แจ้งไปเยอะประมาณห้าสิบคลิปแล้วสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซียทั้งสี่สายพันธุ์ที่ทางร้านเราจำหน่ายนะคะ ต้นพันธุ์นะคะนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ มาจากท้องทางธรรมชาติเราไม่ได้นำเข้าแบบแบบถูกต้องนะคะ เพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดประเทศต่างประเทศเขาไม่ อนุญาตให้นำออกมานอกประเทศนะคะนำมาขยายพันธุ์นอกประเทศ เพราะว่าเมื่อผลผลิตของเขาออกแล้วนะคะ ราคาจะตกต่ำนะคะ ไม่สามารถที่จะขายราคาแพงได้ เพราะประเทศอื่นๆก็มีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกประเทศประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะอ่าต้นไม้ห้ามนำออกนอกประเทศ ห้ามไปขยายพันธุ์ต่างประเทศ ผลผลิตส่งออกได้ทั่วประเทศนะคะ ส่งไปเยอะๆได้ยิ่งดีนะคะ สร้างเศรษฐกิจให้ประเทศนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นเนี่ยเขาจะไม่ให้ลิขสิทธิ์นำเข้านะคะ ถ้านำเข้าผิดกฎหมายนะคะอ่าอันนี้ก็แจ้งให้ทราบกันลูกค้าหลายหลายท่านนะคะ อาจจะยังสงสัยอยู่บางท่านที่ยังไม่ได้ชมคลิปแรกๆ เข้ามาคลิปหลังๆ แล้วมาคอมเมนต์สงสัยว่าทุเรียนแคระอินโดต้องมีใบรับประกันให้ไหม ต้องใช้บัตรประชาชนอ่าของร้านอ่าแล้วก็ใบรับรองสายพันธุ์ให้กับอ่ ลูกค้ามาได้ไหม อันนี้เราไม่สามารถที่จะออกใบรับประกันแบบนั้นให้ลูกค้าได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้มันมีลิขสิทธิ์ ของประเทศนั้นๆ บ้านเราก็เหมือนกันทุกสายพันธุ์จะมีลิขสิทธิ์ของเจ้าของสายพันธุ์แต่ละคนนะคะ อ่า ใครที่ไปทำลิขสิทธิ์ของตัวเองแล้ว ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลย คนอื่นไม่สามารถไปเอาลิขสิทธิ์อันนั้นมาได้นะคะ ไม่สามารถออกใบรับประกัน ไม่สามารถออกใบรับรองให้ได้นะคะ อ่า เพราะว่าลิขสิทธิ์ของร้านไหนที่เขาทำของลูกค้าคนไหนนะคะ บางทีเขาไม่ได้มีร้านนะคะ เขาแค่เป็นเกษตรกรแต่ทุเรียนของเขาเนื้ออร่อย เขาก็จะสามารถไปทำลิขสิทธิ์ของเขาได้นะคะ แต่เรานำมาขายต่อต้นไม้ที่สั่งมาซื้อมาจากเจ้าของสายพันธุ์ อ่า ซื้อมาจากเจ้าของสายพันธุ์โดยตรง แต่เราก็ไม่สามารถที่จะออกใบลิข ออกใบรับประกันให้ได้ เพราะว่านอกจากเจ้าของ สายพันธุ์เท่านั้นนะคะ นอกจากเจ้าของสายพันธุ์ที่มีลิขสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นถึงจะออกลิขสิทธิ์อันนี้ให้กับคนอื่นได้นะคะ อย่างดาวไปสั่งจากจากของคนอื่นมา ดาวก็อ่าอย่างของคุณราชาดาวไปสั่งมา ดาวก็จะได้ ลิขสิทธิ์จากคุณราชามา ดาวไม่สามารถที่จะออกลิออกใบรับประกันอ่าทุเรียนนี้ให้กับลูกค้าอื่นๆได้นะคะอ่าเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเราจะผิดกฎหมายนะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแจ้งให้รายละเอียดได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาให้ดูต้นไม้ก่อนนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์นะคะแคระอินโด ต้นพันธุ์ไซส์ เก้าสิบถึงหนึ่ง เมตร ต้นพันธุ์เลี้ยงแดดสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกนะคะ ของเราแบบเสียบยอด ไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ ลำต้นแข็งแรง ตามที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลย เก้าสิบถึงหนึ่ง เมตร เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ ต้นพันธุ์ไซส์แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ร่องที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอีกร่องก็จะเป็นหมอนทองแคระนะคะ มันจะมีอ่าแดงอินโดแคระแล้วก็หมอนทองแคระตรงนี้สองร่องนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท หนึ่งกล่องใส่ได้ สี่ถึงห้า ต้นนะคะ ค่าส่งกล่องอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งกล่องนะคะ หรือว่าจะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งร้อยต้นนะคะ ค่าส่งกล่องแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ ส่งกล่องเคอรี่ส่งได้ทั่วประเทศถึงบ้านนะคะ จะส่งถึงบ้านเลย ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด หมอนทองแคระก็มีนะคะ สองสายพันธุ์ วันนี้เราลงให้ทราบกันว่าเรามีสี่สายพันธุ์ แต่คลิปนี้จะลงเป็นแคระอินโดให้ลูกค้าทราบรายละเอียดก่อน ต้นพันธุ์แบบเสียบยอดไซส์ เก้าสิบถึงหนึ่ง เมตร ระบบยอดของเขาแตกดีมาก อันนี้ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะ อ่ารอการจะส่งอยู่ ถ้าให้ปุ๋ยแล้วเขาจะแตกยอดทันทีในหนึ่งอาทิตย์ พอแตกยอดปุ๊บทีเนี้ยนะคะ อ่าส่งไปเนี่ยมันจะยากนะคะ เพราะว่าลงกล่องแล้วบางทีค้างอยู่ประมาณ สาม วัน สี่ วันตัวยอดเขาจะเหี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ยอดแก่แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอลงคลิปเสร็จปุ๊บ อ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็จะให้ปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะสร้างยอดใหม่ขึ้นมา แล้วพอยอดแก่ปุ๊บเราก็จะมาลงคลิปขายอีกนะคะ สำหรับชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้ถึงห้าต้นนะคะ สี่ถึงห้าต้นนะคะ หนึ่งถึงห้าต้นเลยนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อก็ค่าส่งกล่องอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครสั่งแค่หนึ่งต้นค่าส่งกล่องอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้เราได้สั่งกล่องและเข้ามาไว้ที่ร้านแล้วนะคะ เผื่อว่าลูกค้าท่านไหนสั่งแค่หนึ่งต้น ก็ค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะได้ save ค่าส่งให้ลูกค้าที่สั่งต้นต้นเดียวที่สั่งหนึ่งต้นนะคะ จะได้ช่วย save ค่าส่งให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจทุเรียนแคระอินโดก็สอบถามได้เลย หนึ่งกล่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะถ้าสี่ต้นแต่ถ้าห้าต้นก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือลูกค้าจะสั่งเป็นต้นๆก็ได้นะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกของเราเป็นแบบเสียบยอดนะคะ ต้นไม้มาจากประเทศอินโดเลย เราสั่งเป็นรถคอนเทนเนอร์มานะคะ ใส่คอนเทนเนอร์มา แล้วมาถึงใบมันก็อาจจะสลบนะคะ เพราะกว่าจะมาถึงที่นี่อยู่ที่เกือบสองอาทิตย์นะคะ กว่าจะเดินทางจากประเทศอินโดนีเซียมาถึงที่ร้านเกษตรยุคใหม่อำเภอบ้านตาขุน เกือบสองอาทิตย์นะคะ สิบสาม สิบสี่วันนะคะ สิบสามวันนะคะ สิบสี่วันมันสองอาทิตย์พอดี แต่มาถึงที่นี่ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สิบสาม วัน ทีนี้ทุเรียนอยู่ในรถตู้คอนเทนเนอร์ ไม่ได้ให้น้ำเลยนะคะ อยู่ในนั้นมาตลอดเลยในตู้คอนเทนเนอร์ อากาศก็จะไม่ได้นะคะ ได้เป็นบางครั้ง อ่า เพราะว่าคนขับรถเขานำมาให้เนี่ย เขาจะแอบเปิด แอบเปิด อ่า ประตูหลังนะคะ หลังรถให้บ้าง อ่า สองสามวันเปิดให้ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก สามสิบยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะเราต้องแอบมาทางช่องทางธรรมชาตินะคะ อ่า เพราะฉะนั้นต้นไม้อย่างที่แจ้งไปเข้ามาในไทยได้เราไม่ ไม่ผิดกฎหมายอะไรนะคะ แต่เราผิดกฎหมายของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ที่นำเข้าทุเรียนของเขานำออกนอกประเทศเนี่ยนะคะ เราจะผิดกฎหมายตรงนั้นนะคะ อ่า ทีนี้ลูกค้าที่สนใจทุเรียนชุดนี้ที่ชุดนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย ทุเรียนแคระทุกชุดนะคะนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย มีแต่ชุดแรกๆที่เรานำมาจากร้านของสวนบุญราชานะคะ เพราะเรายังไม่รู้รู้แหล่งที่มาของต้นไม้นะคะ อันนั้นเป็นของไทยนะคะ สวนบุญราชามาชุดแรกหมดไปนานแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ของชุดชุดสวนบุญราชาเหมือนกันเลยนะคะ กับต้นไม้ของประเทศอินโด เราปลูกแล้วนะคะ ที่แปลงของเราปลูกแล้วแตกยอดดีมาก ตอนนี้เลยหัวแล้วนะคะ เลยหัวไปประมาณสักเกือบสองเมตรแล้วนะคะบางต้นก็ได้สองเมตรแล้ว เดี๋ยวว่างเราจะเข้าไปถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เกือบสองเมตรแล้วโตไวมาก ปลูกไปแค่สามเดือนสี่เดือน ขึ้นกระโดดปึ๊กเลยนะคะ ก็คาดว่าประมาณปีกว่าออกลูกจริงๆนะคะ เพราะว่าเราดูลำต้นโคนต้นของเขาจะพองมาก ถ้าทุเรียนต้นของเขาพอง ต้นพองต้นอ้วนเนี่ยนะคะ ต้นเขาจะพองเขาจะสามารถออกดอกได้ไวนะคะ เกษตรกรหลายๆท่านอาจจะรู้นะคะ ดูทุเรียนออกนะคะว่าทุเรียนชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์นี้ต้นมันจะพองมาก พอเราปลูกปุ๊บเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนต้นขยายพองแล้วแบบเนี้ย เปลือกของเขาเริ่มที่จะพองแล้วเราแกะดูแบบเนี้ย เปลือกของเขาจะมีเนื้อเยื่อสีเขียวและด้านใน อันนี้ออกดอกออกลูกไวมาก อันนี้แคระอินโดถูกต้องทุกอย่างก็คือ ตามนั้นเลยนะคะ ต้นพองแล้วก็เปลือกด้านในแกะดูแล้วมันจะเขียวฉ่ำน้ำมากเลยนะคะ ต้นไม้สามารถออกลูกได้ไวจริงๆนะคะ แต่ของเราทั้งนี้ทั้งนั้นก็แจ้งกันเหมือนเดิมยังไม่มีผลผลิตนะคะเพราะเพิ่งปลูกได้เข้าสี่เดือนเองสี่เดือนห้าเดือน แต่ตอนนี้เขาโตไวมากปลูกกลางแดดจ้าเลยนะคะ ที่แปลงเลยหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวว่างๆดาวจะไปถ่ายคลิปให้ดู ตอนนี้นะคะ ที่แปลงเนี่ยดาวกำลังไถพื้นที่อยู่ จะลงแคระอินโดทั้งหมดแคระอินโดกับยาวลิ้นจี่นะคะ ลงทั้งหมดเลยทั้งหมดก็ลงไป ยี่สิบห้า ไร่นะคะ ปีนี้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายในแปลงให้ดูว่าเราจะปลูกทุเรียนแคระอินโดนะแปลงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปอัปเดตพื้นที่ให้ดูรอให้เขาไถที่เสร็จก่อนตอนนี้ก็ไถเสร็จแล้วรอยกโคกอยู่นะคะ เดี๋ยวว่างแล้วเราจะเข้าไปถ่ายให้ดูนะพอดีช่วงนี้ติดงานอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เดี๋ยววันเสาร์ก็จะกลับไปสุราษฎร์แล้วก็ถ่ายให้ดูอีกนะคะอ่าวันนี้ก็ทุเรียนแคระอินโดสวยมากนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงเขาจะไม่เป็นกระโดงนะคะ ลูกค้าเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้ แต่เขาก็จะมีกิ่งเยอะแบบนี้ในแคระอินโดดูนะคะ เนี่ยร่องเขาจะลึกแบบนี้นะคะ ใบเขาจะออกกลมแบบนี้นะคะ ใบเขาจะไม่ยาวนะคะ ใบจะกลมนะคะหมอนทองแคระใบจะเล็กแล้วก็ยาวกว่าดูนะคะโคนต้นลำต้นอวบนะคะโคนต้นอวบมาก ของเราแบบเสียบยอดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าสั่งร้านเกษตรยุคใหม่ไปจะได้ต้นกล้าเม็ดทุเรียนไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านเจอเหตุการณ์แบบนั้นเยอะมาก สั่งทุเรียนแคระไปแต่ได้เม็ดทุต้นกล้าทุเรียนเม็ดไปนะคะ อันนั้นยังไม่ได้เสียบยอดเลย มีลูกค้าหลายท่าน เอฟ ซี หลายท่านที่ไม่ได้สั่งซื้อจากที่ร้านเกษตรยุคใหม่ ถ่ายรูปส่งมาให้ดูบอกว่าสั่งทุเรียนแคระจากเพจอื่นมา แล้วมาถึงก็พอเปิดกล่องปุ๊บเก็บปลายทางด้วย มีแถมด้วยราคาไม่ถึงร้อยต้นละห้าสิบเก้าบาท พอเปิดกล่องปุ๊บก็กลายเป็นทุเรียนบ้านนะคะ ต้นกล้าทุเรียนบ้านที่ยังไม่ได้เสียบยอดนะคะ เพราะฉะนั้นต้นไม้ยังไม่ได้เสียบยอดก็เป็นทุเรียนบ้านปกติบ้านเราที่กินผลทุเรียนแล้วเม็ดมันกลายเป็นต้นพันธุ์ขึ้นมา กลายเป็นต้นกล้าขึ้นมาแบบเนี้ย ทุเรียนบ้านที่เขาใช้ไปเสียบยอดแล้วก็ทาบกิ่งเนี่ยนะคะ แบบนั้นนะคะ ทีนี้ลูกค้าก็จะได้ได้แบบนั้นทั้งหมดเลย ก็ปลูกไปยี่สิบปีก็ไม่ออกลูกอันนั้นนะคะ มันไม่ใช่ทุเรียนแคระเพราะว่าหลายหลายคนเลยดาวเข้าไปเจอแต่เราก็ทักเข้าไปแต่เขาก็ไม่ตอบนะคะ อ่านไม่ตอบ แล้วก็บล็อกหายไปนะคะ ดาวทักเข้าไปเพราะเขาเก็บภาพนี่แหละ ที่ดาวลงคลิปแบบนี้นะคะเขาก็เก็บภาพไป เก็บภาพไปโพสต์บอกว่าต้นกล้าทุเรียนแคระอินโดจำหน่ายต้นละห้าสิบเก้าบาทแบบนี้นะคะห้าสี่แถมหนึ่งอ่าสี่แถมหนึ่งสิบแถมสองต้นแบบเนี้ยเก็บปลายทางต้นละห้าสิบเก้าบาทสิบต้นห้าร้อยบาทส่งฟรีแถมหนึ่งต้นเป็นสิบเอ็ดต้นแถมสองต้นเป็นสิบสองต้นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เอาภาพของเรานี่แหละไปลงในเพจนะคะ ลงในเพจแล้วเก็บปลายทางด้วยลูกค้าเห็นเก็บปลายทางปุ๊บอ้าสั่งเลย สั่งมาหนึ่งชุดสิบต้นสิบต้นสิบต้นห้าร้อยบาท ส่งฟรีด้วย เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม แถมสองด้วยสิบต้น พอเอาใบรับของจากพนักงานขนส่งปุ๊บ จ่ายเงินเสร็จ เอาของมาแกะดูเอาต้นกล้าทุเรียนเม็ดทุเรียนบ้านบ้านเราเองนะคะก็ก็โดนหลอกอีกแล้ว เอาไปตั้งไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ใบร่วงแห้งตายหมดนะคะ แบบนั้น ลูกค้าก็ถ่ายส่งมาให้ดูบอกว่าสั่งซื้อจากเพจไปทุเรียนเป็นของอ่าต้นทุเรียนที่เขาลงเป็นของสวนคุณดาวเลยเขาบอกแบบนี้นะเป็นสวนของน้องดาวเลยที่เอามาลง แต่ตอนได้ทำไมถึงได้แบบนี้มาก็บอกว่าอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่ามันเป็นเพจปลอม เราก็เก็บภาพนี้แหละ ดาวเก็บภาพแล้วทักเข้าไปทางเพจบอกว่าคุณเก็บ เก็บภาพทุเรียนของเราไปแล้วเอาไปโพสต์หลอกขาย หลอกขายลูกค้าขายคนอื่นๆเนี่ย แล้วพอต่อส่งไปส่งไปต้นกล้าเก็บภาพไปมันติดลิขสิทธิ์นะภาพเป็นของเราแบบนี้ต้นไม้เป็นของเรา แต่คุณหลอกลวงด้วยการเก็บภาพไปโพสต์ขายแล้วส่งต้นกล้าอื่นให้เขาแบบเนี้ยเพราะว่าพอเห็นต้นไม้แบบนี้ลูกค้าก็อยากเอาต้นละห้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะเก็บเก็บปลายทางส่งฟรีด้วยแถมสองต้นด้วยสิบต้นอ่าจัดเลยสั่งเลยแบบเนี้ย สั่งเสร็จส่งไปก็ส่งต้นกล้าเม็ดไปให้แบบเนี้ยก็เดอโดนกันเยอะไม่ใช่นับนับร้อยนะคะนับพันนะคะนับพันคนนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ที่โดนหลอกแบบนี้เพราะฉะนั้นดาวก็แจ้งลูกค้าว่าอย่าเห็นแก่ของถูกนะคะอย่าเห็นแก่ของแถมนะคะต้นไม้แต่ละชุดที่มา เราต้องรู้ที่ไปที่มาว่าต้นไม้ของร้านไหนที่เขาลงบ่อยๆชุดนี้เป็นของร้านไหนอ่าชุดนี้เป็นของร้านดาวนะ แล้วมีลูกค้ามีร้านอื่นเขาแคปภาพลงไปขายแบบเนี้ยไปแล้วเราก็สั่งซื้อก็ไม่ได้ของตรงปกเขาก็หลอกเอาต้นอื่นมาให้นะคะดูให้ดีนะคะเห็นว่าขายถูกแล้วก็สั่งเก็บปลายทางด้วยแบบนี้ดาวไม่อยากให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ร้านเกษตรยุคใหม่ของเราทุกท่านเนี่ยโดนหลอกเพราะเงินทองมันหายากบางท่านน่ะบางท่านน่ะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางท่านน่ะแก่แล้วนะคะอ่าท่านทักมาบอกว่าเนี่ยลุงอายุเจ็ดสิบแล้วนะลุงอยากเห็นทุเรียนปลูกเป็นลูกก่อนลุงที่ลุงจะตายแบบเนี้ยก่อนป้าจะตายแบบเนี้ยอ่าเจ็ดสิบแล้วหกสิบกว่าแปดสิบแล้วอยากจะปลูกสองปีได้กินมันไม่ตายจะได้กินก่อนแบบเนี้ยเออเราก็สงสารนะคะเห็นใจเลยนะคะพ่อแม่เราก็แก่เฒ่าแล้วเหมือนกันนะคะอายุก็เยอะแล้วตาของยายของดาวก็แก่แล้วแบบเนี้ยก็ไม่อยากให้โดนหลอกนะคะไม่อยากให้แบบว่าอ่าคนอื่นเขามาหลอกไปนะคะเงินทองมันหายากแล้วเงินทองมันก็ไม่เท่ากับความหวังของของของลูกค้านะคะที่เขาสั่งต้นไม้ไปอะความหวังของลูกค้าคือ อยากให้เห็นลูกทุเรียนก่อนตายแบบเนี้ยนะคะอยากจะปลูกทุเรียนแล้วได้ลูกนะคะถึงได้กินไม่ได้กินก็ไม่ว่าให้ได้เห็นลูกทุเรียนก่อนนะคะเพราะว่าความอยากจะปลูกอยากจะเป็นเกษตรกรแล้วปลูกแบบเนี้ยแต่ท่านไม่ได้รู้เลยว่าโดนหลอกนะคะเราก็เห็นใจนะคะแบบนี้เห็นใจจริงๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่โดนแบบนี้แต่คนที่ทำมันก็จะไม่เห็นใจเลยนะคะเอาแต่เงินอย่างเดียวไม่มี มนุษยธรรมเลยนะคะหลอกลวงอย่างเดียวเพจต่างๆหลอกกันจริงหลอกกันจังทำแต่เพจหลอกกันทุกวันเพจนี้นะคะหลอกเสร็จแล้วไปเอาเพจอื่นทำมาอีกแล้วทำไมไม่เห็น ใจลูกค้าเลยแคปภาพของเราไป ลูกค้าก็ไม่ซื้อของเราไปซื้อที่ถูกดีกว่าแบบเนี้ยนะคะ เราก็ลองลงภาพไว้ให้ อ่า เอฟ ซี เขาให้ให้คนอื่นเขาเก็บไป แต่ถ้าลูกค้าบางท่านที่รู้นะคะ ก็จะรู้ว่าเป็นของร้านเกษตรยุคใหม่เขาก็จะมาสั่งที่นี่นะคะ แต่บางท่านที่ไม่รู้เรื่องคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่แก่แล้วก็จะโดนหลอกกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่พอจะรู้ก็แนะนำคนอื่นๆกันด้วยนะคะว่า ทุเรียนแคระอินโดเนี่ย มาจากประเทศอินโดนะคะ ไม่ใช่เสียบยอดเป็นต้นเล็กๆเราเอามาแบบนั้น เรายังไม่ได้เสียบยอดแบบนั้น ตอนนี้เรามียอดสวนคุณราชามาเสียบต้นเล็กแต่ยังจำหน่ายไม่ได้ต้องรอนู่นประมาณปีหน้านะคะ ปีหกเจ็ดเดือนมกราคมกุมภาถึงจะขายต้นเล็กได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าอยากขายชุดไหนก็เอามาขายเป็นแคระแล้ว ชุดนี้ไม่ใช่แคระก็เอามาขายเป็นแคระแบบนี้มันหลอกลวงชัดๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อชุดนี้ก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ